ท้ายนะครับไหนๆก็ได้เป็นโค้ชอุ้มละโค้ชอุ้มจัด11คนนัก11นักเตะยอดเยี่ยมของโค้ชอุ้มหน่อย
โอ้ 11นักเตะยอดเยี่ยมเหรอจริงๆเหรอ ประตู
ระบบไหน
4-4-2-3-1อยู่แล้ว
4-2-3-1 ประตู
ประตูเลือกยากมากเลย ผมชอบ ผมก็เล่นกับกวินมานานเนาะแล้วก็แต่กวินหายไปในช่วงนี้ก็เป็นเพราะการบาดเจ็บอะไรเงี้ยผมเอาคนที่ เล่นเล่นเล่นอยู่แล้วก็ตอบโจทย์บอลสมัยใหม่แล้วกันผมก็อยากให้ทุกคน ประตูทุกคน คง character นี้อะไรเงี้ยผมก็ ชอบพี่แชมป์ด้วยที่มีประสบการณ์นำประสบการณ์ในทุกๆอย่างมาแต่ว่า ถ้าให้เลือก คงเป็น เลือกยากอ่ะ
โค้ชต้องเด็ดขาด สุดท้ายแล้วมันต้องเลือก
ต้องเลือก คง11คนแรกเหรอ
จะเป็นคนแรกเลยครับคุณเป็นอังเช่ครับ
เฉพาะในเมืองไทยใช่ไหมพี่
เอาเฉพาะในเมืองไทยครับ
เฉพาะในเมืองไทยถ้าตอบโจทย์ในประตูผมก็มีณตอนนี้เหรอ คงเป็น พี่บอยฉัตรชัยกับนพพลละครพล
แล้วพอพ้น
เด็กเพราะว่าทุกสองคนนี้เลือกยากนะเพราะว่าเป็นคนที่ ใช้เท้าได้ดีแล้วก็มีลูกเตะที่ได้ดีแล้วก็ เล่นได้กับบอลสมัยใหม่ที่มันอยากจะให้เป็นที่เวลา ออกมาช่วยในเกมรับกองหลังตัดอะไรเงี้ยถ้าให้เลือกสองคนนี้ก็ขอเลือกพี่บอยแล้วกันเพราะว่าเป็นมีประสบการณ์มากกว่านพพลแต่ว่านพพลก็คืออนาคตคนต่อไปของทั้งบุรีรัมย์แล้วก็ทีมชาติไทยถ้าไม่ทิ้งการพัฒนาตัวเอง
บอยชัย แบ็คโฟร์4คนครับ
แบ็คโฟร์ 4 คนจริงๆผมเล่น
ไม่ต้องให้เหตุผลเยอะ
ยาก
ธีราทรด้านซ้าย
เทียทรด้านซ้าย ก็ต้องเลือกตัวเองอยู่แล้วเนาะ
เซนเตอร์ เซนเตอร์
<laughs> ให้ตัวเองเล่นด้วย อยากเล่นด้วยอยากเล่นกับทุกคนด้วย
เซนเตอร์
เซนเตอร์กฤษฎากาแมนเลือกไม่ยาก
โอ้คุณชอบเป็นจากาแมน
เพราะว่าใช่เพราะว่าผม คือ เหตุผลเนาะเหตุผลต้องให้ไหม
ไม่ต้องให้แต่ว่า
ไม่ต้องให้
แหมไปเล่นระดับเอเชียได้ไหมกฤษดามีคนถามเยอะ
ถ้าเซนเตอร์ผมว่ากฤษฎาเล่นได้แต่ว่าในคอมเมนต์โค้ชช่องแชทเขาบอกว่าเล่นไม่ได้แต่สำหรับผมกฤษฎาเล่นได้
อ๋อ โอเค ใครยืนคู่กฤษดา
เลือกยากจริงเพราะ
ผมทำให้คุณลำบากใจ
จริงๆผมว่าอยากจะได้คนที่ออกบอลดีๆ
คุณเป็นโค้ชต้องคิดเร็วตัดสินใจเร็ว
ไม่มันมีตัวเลือกเยอะมันมีตัวเลือกเยอะผมไม่ใช่แบบว่าผู้จัดการทีมที่อยู่ในทีมนั้นเลยไงถ้าอยู่ในจัดการทีมนั้นผมแค่ปุ๊บผมอาจจะมองปุ๊บแล้วเลือกได้แต่นี้มันทั่วประเทศไทย ข้ามไปแบ็คขวาก่อนได้ไหมตอนนี้
เอาไปแบ็คขวาก่อนแบ็คขวาก่อนเอาไป
แบ็คขวาตอนนี้มันก็ผมชอบสุรีนะสุรีสุขะเป็นคนที่เหลี่ยมบอลดีแล้วก็ เดี่ยวบอลดี แข็งแกร่งอะไรเงี้ย แต่มีเคซันตอนนี้มาดีมากนะตอนนี้ผมเข้าไปเวลา
อ่า
ระยะเวลาสั้นๆที่ UAE อะไรเงี้ยดีมากแล้วก็เป็นแบ็คที่แบบคล้ายๆเขา ไควอลเกอร์ มีเคซันแล้วกันพี่เปรมผมก็ชอบเลือกยากเอาแต่เอาปัจจุบันแล้วกันนะเอา
อ่า อ่า
มีเคซันแล้วกัน
โอเค
แล้วก็
กลางสองคน4-2
กลางสองคน คือถ้าชุกผมเคยจัดไปแล้วตอนนั้นน่ะชุกมัน ต้องขอโทษทุกคนด้วยเพราะว่ายุคสมัยมันอาจจะเปลี่ยนไปใช่มันยุคสมัยมันเปลี่ยนไปผมแต่ก่อนผมเคยเรียกตั้มธนบูรณ์เพราะว่าเล่นเหมือนเซโจบุสเกต
เรียกทุกคนมาไม่ได้ เอาวันนี้เอาฟอร์มที่เราจะไปเล่นฟุตบอลโลกดีกว่าอ่ะเอาแบบนี้
แต่ว่าใช่ เอาเหรอ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวมันเลือกยากนะครับ
เลือกยากเลือกยาก
ตรงกลางสองคน
กลางสองคนผมยังให้สารัชอยู่เย็น สารัชอยู่เย็น แล้วก็
อีกคนมันหายากมากเลยบางทีมาโน่ยังคิดหนักว่าจะเอาใครมิวทิติพันธ์พิธีวัฒน์ วีระเทพ
ดีคู่ดีดีทั้งหมดเลยครับแต่ว่า
อะไรทำนองนี้
มันมี แต่ละคนมันมีอันนั้นที่แตกต่างออกไปผมยังเลือก พิธีวัฒน์แล้วกัน
พิธีวัฒน์สารัตน์นะครับ
พิธีวัฒน์สารัชโอ้ของบีจีคู่เลย
ขยับขึ้นไปข้างบน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขยับขึ้นไปข้างบน
ข้างบนเหรอ นี่จัดไอเอเชียนไออะไรนะบอลโลกเอเชียนคัพนี่เลยวะเนี่ย
ฟุตบอลโลกล่วงหน้าฟุตบอลโลกล่วงหน้า
โอ้เดี๋ยวโดนด่าอีก
ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าตอนนี้ฟอร์มตอนนี้
ปีกขวาสุพนัท
สุพนัทโอเคจัดให้เต็มเลยมาได้ไม่ได้ไม่รู้หน้าเป้าพี่มุ้ย
อันนี้ไม่ได้เลือกความชอบใช่ไหมอันนี้เลือกอันนี้
ได้ไหม สิ่งที่เราอยากเห็นอะไรเงี้ยมันจะได้มันๆไง
เลยใช่ไหม อยากให้เอาแบบมันๆเลยอะ สองคน สุพนัทขวาสุภโชคซ้ายโอ้แต่สุภโชคกับเอกนิษฐ์เนี่ย สุภโชคกับเอกนิษฐ์เนี่ยเลือกยากเพราะผมชอบทั้งคู่แต่สุพนัทยังไงก็ต้องยืนขวา ด้านหน้าก็ต้องเป็นพี่มุ้ยกลางก็เป็นชนาทิพย์เจ
ครบ
ครบแต่เหลือเซนเตอร์ก็คงไม่พรรษาก็ทอมเบียร์
อ่าฮะ
อันนี้คือ
โอ้เป็นการจัดที่คุณยังหนักใจเลยนะเพราะฉะนั้นเราเชื่อได้ว่าทีมชาติไทยจะมีประสิทธิภาพแน่นอนเพราะ
หนักใจพี่นะ ใช่อันนี้คือสิ่งที่มองไว้
คุณยังเลือกยากเลย การเลือกยากเป็นสิ่งที่ดีนะ
ใช่พี่ถูกเพราะว่าทุกคนเขา
ถูกป่ะมันจะได้คนใกล้เคียงกัน
เรียกว่าคุณภาพเท่ากันคุณภาพคล้ายๆกันแต่ว่า
ครับ
มันจะมีบางอย่างที่เราต้องการของนักเตะอะไรเงี้ย